สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ Pastor โอก็ได้พูดถึงพิธีมหาสนิทเนาะเราก็ระลึกถึงทุกอาทิตย์อยู่แล้ว แล้วก็ทุกเวลาทุกวันอย่างที่ข้าพเจ้าได้บอกกับพี่น้องนะคะว่าเราสามารถทำได้ตลอดเวลานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันอาทิตย์ ถ้าที่บ้านท่านใดมีผู้เจ็บป่วย หรือว่าเรากำลังต้องการ ความสนิทสนมหรือต้องการที่เราจะพระคุณของพระเจ้านะคะ เราก็ใช้ พิธีมหาสนิทนี้นะคะในการทำเพื่อถือระลึกถึงการ วายพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะในรอบบ่ายวันนี้นะคะก็อีกวันหนึ่งนะคะที่ข้าพเจ้าได้รับเกียรติได้ขึ้นมาแชร์พระวจนะของพระองค์นะคะข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพี่น้องก็คงจะ มีพระวจนะอยู่ในหัวใจของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ แต่ข้าพเจ้าได้รับ message และได้รับเรมาข้าพเจ้าก็ทุกอาทิตย์ที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มัน ขัดแย้งหรือมีเหตุการณ์ใดๆที่มัน เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่เป็นผู้เชื่อนะคะ เพราะว่าพระองค์บอกไว้แล้วว่าเราจะประสบกับความทุกข์ยากลำบากนะคะ เมื่อเรามาติดตามพระเยซู ติดตามพระเจ้า คนเราจะถูกการทดลอง เราจะถูกสิ่งต่างๆ อย่างที่ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้พูดในเรื่องนี้นะคะอาทิตย์ที่แล้วข้าพเจ้าก็พูดถึงเยเรมีใช่ไหมคะที่เยเรมีกลัวที่จะไม่กล้าไปพูด แล้วว่าเยเรมีกลัวที่ไม่กล้าจะทำสิ่งใด แต่พระองค์ก็ตรัส ให้กับเยเรมีได้เห็นว่าอย่ากลัวเลย พระองค์ทรงอยู่กับเยเรมี และจะช่วยกู้เยเรมี และจะยกเยเรมีขึ้นให้อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นสิ่งข้อล้ำลึกและสำคัญที่สุดในชีวิตของคริสเตียน ให้เราก้าวมาในความเชื่อนะคะ ให้เรายึดมั่นในพระวจนะคือสิ่งที่สำคัญและรอบบ่ายวันนี้นะคะ พระวจนะก็มาถึงข้าพเจ้าอีก เช่นเคยที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐาน แต่วันนี้มีหลายถ้อยคำที่พระองค์ให้ข้าพเจ้าได้ย้ำเตือน ถึงกับตัวนี้แล้วก็ให้ย้ำเตือนให้พี่น้องผู้เชื่อคริสเตียน แล้วก็ผู้รับใช้ทุกๆคน ให้เราเห็นว่าเราจะต้องถูกเผชิญทุกสิ่ง เมื่อเราเชื่อและติดตามการรับใช้ของพระเจ้าว่าเราเชื่อแล้วพระเจ้าเราจะเกิดการทุกข์ยากลำบากนะคะ ในหัวข้อบ่ายวันนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะให้ว่าเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์และความกังวลกับความทุกข์ยากลำบากนะคะ เราจะทำอย่างไรให้เรามีความยึดมั่นยังไงนะคะ ในพระคัมภีร์ที่ข้าพเจ้าได้รับนะคะ ในตอน วันนี้ก็คือในลูกาบทที่ 6 ข้อ 22 นะคะ พระองค์ได้ตรัสเอาไว้กับสาวกของพระองค์ก่อนที่จะพระองค์จะเสด็จไปสู่เบื้องพระหัตถ์เบื้องขวาของพระบิดานะคะ พระองค์ได้พูดเอาไว้ว่าในลูกาบทที่ 6 ข้อ 22 นะคะ พระองค์ได้พูดเอาไว้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นสุขเพื่อคนทั้งหลาย เมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่านเห็นไหมคะพระองค์ได้พูดไว้แล้วว่าท่านทั้งหลายจะเป็นสุขเมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่านแล้วใจท่านถูกดูหมิ่นท่าน รังเกียจนามของท่านประหนึ่งนามชั่วร้ายเพราะท่านเป็นศิษย์ของบุตรแห่งมนุษย์ เห็นไหมคะ พระเยซูได้พูดไว้ว่าเราเป็นศิษย์ของบุตรแห่งมนุษย์บุตรแห่งมนุษย์ก็คือพระองค์พระเยซู เมื่อเราได้เข้ามา เป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูแล้วเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่ Pastor โอได้พูดเอาไว้นะคะว่า เมื่อเราได้เป็นคริสเตียนแล้วบางคนก็ไม่กล้าที่จะพูดว่าเราไม่กล้าที่จะบอกพี่น้องไม่กล้าจะบอกเพื่อนฝูงไม่กล้าจะบอกคนที่ทำงานว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วกลัวที่จะถูกการต่อต้านหรือถูกการรังเกียจหรือถูกการดูถูกหมิ่นประมาทนี่ไงคะพี่น้องพระองค์ได้เตือนเอาไว้แล้วในพระธรรมลูกาบทที่6ข้อ22ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเป็นสุข เมื่อท่านทั้งหลายเป็นสุขเมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่าน เห็นไหมคะเมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่านและผลักไสไล่ส่งท่านดูหมิ่นท่านรังเกียจท่านเมื่อท่านเชื่อในบุตรมนุษย์ก็คือในเชื่อในองค์พระเยซูพี่น้องคะอันนี้ข้อเดียวที่ให้เรามีกำลังใจที่เราจะรับใช้ว่าในสิ่งที่เราจะทำการรับใช้เราจะต้องถูกการดูถูกและถูกการหมิ่นประมาทหรือถูกการใส่ร้ายหรือถูกการกระทำสิ่งใดๆข้าพเจ้าคนหนึ่งที่ได้รับสิ่งนั้นมาตลอดเวลาข้าพเจ้าเชื่อว่ามันไม่ได้มาจากผู้คนแต่มันมาจากความคิดของคนมันมาจากคนที่เขาที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือคนที่เขาไม่รู้จักสิ่งที่เป็นแก่นแท้แก่นสารของ พระคัมภีร์ของพระเจ้าของเรานะคะสิ่งนี้ข้าพเจ้าอยากจะบอกพี่น้องทั้งหลายนะคะว่าเมื่อท่านมาเป็นคริสเตียนแล้วเมื่อท่านเป็นผู้รับใช้แล้วท่านจะต้องถูกเกลียดชังจะต้องถูกดูถูกและหมิ่นประมาทจากคนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าแม้กระทั่งคนที่รู้จักพระเจ้า ที่ข้าพเจ้าพูดอย่างนี้ก็เพื่อที่เห็นพี่น้องคะเราต้องยอมรับความเป็นจริงเมื่อเราเข้ามาเป็นพี่น้องคริสเตียนแล้วเมื่อเราเข้ามาอยู่ภายใต้เป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนบางครั้งเราถูกมารหลอกที่ให้ความคิดของเราความคิดสกปรกความคิดจอมปลอมที่ให้มองพี่น้องในแง่ลบหรือมองพี่น้องในแง่ที่ไม่ถูกต้องให้พี่น้องกลับใจใหม่นะคะกลับใจใหม่ในสิ่งที่พี่น้องกำลัง คิดหรือกลับใจใหม่สิ่งที่พี่น้องกำลังคิดในสิ่งที่ไม่ดีกับพี่น้องนะคะอันนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจนะคะให้เรายึดมั่นในพระวจนะยึดมั่นในพระสัญญาให้เรารู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่จริงสิ่งใดเป็นสิ่งที่เท็จสิ่งใดที่กระทำให้เราจะต้องพ่ายแพ้ต่อความคิดของเรานะคะในสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยู่ในความทุกข์ยากเมื่อข้าพเจ้าเผชิญความทุกข์ยากข้าพเจ้าก็บอกกับพี่น้องทุกครั้งนะคะว่าเราจะต้องผ่านพ้นมันไปได้เราจะต้องผ่านพ้นอุปสรรค ไอ้สิ่งนี้ไปได้เหมือนกับที่กษัตริย์ดาวิดนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่37ข้าพเจ้าก็เห็นในพระธรรมดาวิดข้าพเจ้าได้อ่านทุก วันทุกเวลานะคะในเมื่อที่ข้าพเจ้า เผชิญกับความทุกข์หรือเผชิญกับสิ่งปัญหาต่างๆเลมาในพระคำดาวิดก็มาถึงข้าพเจ้าเช่นเดิมอีกนะคะในพระธรรมบทที่37ข้อ24นะคะ ดาวิดได้พูดเอาไว้นะคะว่า ถ้าเขาสะดุดเขาจะไม่ล้มเพราะพระยาเวห์ทรงจับมือพยุงเขาไว้นะคะอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดาวิดได้บอกเอาไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่37ข้อ24และข้อ39นะคะว่าความรอดของผู้ชอบธรรมมาจากพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นแหล่งที่ลี้ภัยในยามทุกข์ยากลำบากในยามทุกข์ยากในยามทุกข์ร้อนลำบากเห็นไหมคะกษัตริย์ดาวิดรู้ว่าจะต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเราทำงานรับใช้หรือเราทำสิ่งใดๆเราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากหรือเราต้องได้ประสบกับปัญหาหรือประสบสิ่งใดๆให้เรายึดถือเหมือนพระธรรมสดุดีในที่กษัตริย์ดาวิดได้บอกเอาไว้ว่านะคะหรือในพระธรรมลูกาที่ข้าพเจ้าได้พูดก่อนหน้านี้นะคะในพระธรรมลูกาบทที่6ข้อ22ว่าเราจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆแต่ให้เรารู้ไว้ว่าพระองค์จะช่วยเหลือเราในเวลาที่เรามีความทุกข์ยากลำบากนะคะสิ่งนี้นะคะในพระธรรมยอห์นก็บอกเอาไว้กับเราอีกเช่นเดิมนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อ33ก็บอกเอาไว้ว่าเราบอกเรื่องเหล่านี้กับท่านแล้วเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยากแต่อย่าท้อแท้เราชนะโลกแล้วเอเมนฮาเลลูยาไหมคะพี่น้องในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อ33นะคะก็บอกเอาไว้ ว่าเราจะต้องประสบความทุกข์ยากในโลกนี้แต่อย่าท้อแท้นะคะพี่น้องคำประโยคนี้ทำให้ข้าพเจ้าลุกขึ้นมาอยากจะแชร์พระวจนะอยากจะบอกกับพี่น้องว่าเราอย่าท้อแท้เมื่อเราเผชิญสิ่งใดๆที่มันเกิดขึ้นกับในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาในครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาความเจ็บป่วยข้าพเจ้าย้ำอยู่เสมอทุกๆอาทิตย์นะคะว่าข้าพเจ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนที่เป็นผู้เชื่อแล้วก็เป็นผู้รับใช้ว่าเราอย่าท้อแท้เมื่อเราประสบปัญหาความทุกข์ยากหรือมีสิ่งใดๆที่เข้ามาในชีวิตของเราเข้ามาในความคิดหรือเราได้ยินหรือเราได้เห็นสิ่งใดนะคะพี่น้องเราจะต้องเจอแต่ว่าให้เรามีหลักข้อเชื่อให้เรามีความเชื่อเชื่อว่าพระองค์บอกกับเราแล้วนะคะพระองค์จะช่วยเราและพระองค์จะนำเราไป สู่ สันติสุขนะคะเพราะว่าพระองค์บอกไว้เลยว่าท่านเมื่อท่านจะได้รับสันติสุขในเราในโลกนี้นะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะให้เราเห็นถึงพระคุณและความรักของพระเจ้านะคะก่อนที่ข้าพเจ้า จะจบในรอบบ่ายวันนี้นะคะข้าพเจ้าเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายใน การรับใช้หรือในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องอยู่ในโลกนี้นะคะพี่น้องข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องให้เรายึดมั่นพระคำพระสัญญาของพระองค์ไว้เมื่อเราประสบปัญหาสิ่งใดเมื่อเราเผชิญสิ่งใดหรือเมื่อเราเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นทุกวินาทีทุกนาทีพี่น้องคะ เราจะต้องเข้าหาเหมือนมารีเราจะต้องเข้าเฝ้าเราจะไม่ไปสับสนไปกระวนกระวายอยู่กับเหมือนกับมาธาที่คอยอยากจะทำแต่มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมาให้เราเข้ามาเฝ้า แล้วก็อธิษฐานบอกกับพระองค์วิงวอนพูดกับพระองค์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆที่เราได้รับมาเราจะ ทำได้อย่างไรมีอยู่ในข้อพระคัมภีร์แล้วมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ Pastor โอได้บอกว่า มันเป็นแก่นนะคะเป็นแก่นที่แท้จริง ข้าพเจ้าไม่อยากที่จะให้พี่น้องหลุดออกไปจากความเชื่อนี้หลุดออกไปจากพระวจนะที่ มีเกิดขึ้นมาและสิ่งหนึ่งก็คือหัวใจของเรานะคะจิตวิญญาณของเราต้องเข้มแข็งและกล้าหาญเหมือนกับเพลงที่เราร้องไปนะคะในพระธรรมโยชูวาบทที่1ใช่ไหมคะที่พระองค์บอกว่าเราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าให้เข้มแข็งและกล้าหาญอย่าค้างกลัวสิ่งใดๆเลยอย่าตกใจกลัวสิ่งใดๆเลยเพราะว่าเราจะอยู่กับเจ้าไปจนกว่าจะสิ้นยุคนะคะพี่น้องพระคำอีกข้อหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้รับมานะคะที่ได้เลมาตอนนี้เลยบอกว่าพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นวานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจนิรันดร์กาลหัวข้อนี้นะคะพี่น้องให้เราเผชิญความทุกข์ยากเผชิญความกระวนกระวายเผชิญปัญหาใดๆให้เราร่วมใจกันยึดมั่นในพระสัญญานะคะก่อนที่ข้าพเจ้าจะจบก็อยากจะฝากพระคำที่เป็นสำคัญที่เป็นเลแม่ที่เมื่อเช้าข้าพเจ้าได้รับเลยนะคะอีกหนึ่งเอาไว้ใคร่ครวญพระวจนะนะคะ ในพระธรรม1เปโตรนะคะบทที่4ข้อ13นะคะข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะว่าแต่จงชื่นชมในการที่ท่านมีส่วนร่วมรับทรมานกับพระคริสต์เจ้าเพื่อทำและได้มีความชื่นชมและปลื้มปิติยิ่งขึ้นเมื่อพระองค์ทรงสำแดงพระสิริอันรุ่งโรจน์ว้าวเห็นไหมคะเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดเมื่อเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์เมื่อเรากระทำสิ่งใดๆกับพระองค์เหมือนในพิธีมหาสนิทที่ผ่านไปสักครู่นี้นะคะเป็นสิ่งที่เล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆพระองค์ได้วายพระชนเพื่อเรา ให้รับทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนไม้กางเขนแล้ว ให้เราเชื่อข้อนี้ให้เราเห็นถึงพระคุณและความรักขององค์พระเยซูคริสต์ว่าพระองค์มาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราหมดแล้วนะคะ อย่าหลงในความคิดเราหรืออย่าไปฟังเสียงข่าวเล่าลือหรือเสียง ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนี้ในเวลาที่เราได้ยินนะคะพี่น้องข้าพระองค์ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณที่ให้ข้าพระองค์นะคะผู้รับใช้เล็กน้อยที่ได้มากล่าวพระวจนะได้มาแชร์พระคำของพระองค์นะคะของพระเจ้าของเราก็ขอให้พระคำนี้ตกอยู่หัวใจของพี่น้องทุกๆคนให้ยึดมั่นแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะเข้มแข็งและกล้าหาญอย่าค้ามกลัวในสิ่งใดๆเลยนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ